ขั้นตอนของบทเรียนนี้นะครับจะเป็นการ Export นะครับตัว Export ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับให้ออกไปเป็นตัว Windows นะครับ Windows Application นะครับ ก็หลักๆไม่มีอะไรมากครับให้เราเซตดูที่ Project Setting ก่อนนะฮะแล้วก็ลองไปที่ Run ก่อนนะครับ Run แล้วก็ดูว่าเป็นหน้าจอเมนูไหมนะครับหลังจากนั้นหน้า Splash ถ้าเรามีโลโก้ของเราเนี่ยเราสามารถอัปโหลดโลโก้ที่เรามีอยู่เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับว่าเออตอนนี้โลโก้เป็นยังไงครับ Config เช่นกันนะผมมันจะมีรูปแบบ R ตัว ของตัวไอคอนถ้าเรามีไอคอนเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ไอคอนของเราเป็น ไอคอนแอปของเราเนี่ยเป็นรูปอะไรก็ได้อย่างผมเอาเป็นรูปนี้นะตัวสีเขียวนี้นะครับ Bootstrap ผมลองหาภาพโง่ๆสักรูปหนึ่งมานะครับเป็นรูปแรก ยากดูก่อนนะฮะ Elementary เป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการไปที่ตัว Project นะครับแล้วก็ทำการ Export ออกไปนะครับ Export จำเป็นที่จะต้องทำการ add นะฮะตอนแรกที่เราต้อง add เนี่ยคือ add ตัว Windows Desktop นะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดเราทำการ add ตัว Windows Desktop เนี่ยมันจะทำให้เราต้องไปดาวน์โหลดแพ็กเกจของมันนิดนึงนะครับก็จะมีตัว คำสั่งให้เราไปดาวน์โหลดที่ตัว template ของมันนะครับถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราสามารถที่จะ ทำการ build ได้นะครับเลือก export path นะครับผมก็จะไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า build นะครับเนี่ยตัวนี้ โฟลเดอร์ว่า build แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ชื่อเกมนะครับกดโอเคนะครับหลังจากนั้นกด export project เลยครับ กด save โอเค นะครับ เมื่อ export เสร็จแล้วมันจะเปิดไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับของเราอยู่ที่ไหนเอ่ยคลิกขวา Open in File Manager นะครับไปที่โฟลเดอร์ build นี่คือตัวโปรเจกต์ของเรานะครับตัวนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะได้ตัวเกมที่เป็น อี เอ็กซ์ อี นะครับ ก็สามารถ เล่นได้ละนะครับเล่นได้ละ ครับ ตัวนี้ก็คือตัวเกมของเราก็จะสามารถที่จะทำการ zip ไฟล์ build เนี่ยแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราเล่นได้แล้วครับผมนี่คือตัวอย่างในการ export ตัวไฟล์ project ของเรานะครับ